สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาปิดการขายรถมินิบัส เล็กคันนี้นะครับ ที่ซื้อมาจากอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มาจอดอยู่ร้านไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับ ลูกค้าโทรมา ต่อรองราคากันโอนเงินมามัดจำจัดส่งทันทีแล้วครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ไม่ไกลครับอยู่จังหวัดขอนแก่นนะเห็นว่า อยู่แถวแถวบายพาสขอนแก่นเนี่ยครับผม เราก็ไม่รอช้านะครับจัดส่งลูกค้าทันทีเลย วันนี้มีผู้ติดตามมาด้วยนะครับ หนุ่มเรืองเมืองน้ำดำทักทาย เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับเรื่องมันน้ำดำครับ
โอเค
สวัสดีครับ
โซเฟอร์ก็สอนอากเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู บรรยากาศช่วงส่งมอบรถ ให้ลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงเส้นบายพาส ขอนแก่นแล้วครับ ออกบายพาสซ้ายไปทางนครราชสีมา เห็นว่าเลี้ยวซ้ายไปไม่ไกลนะครับ จะได้ยูเทิร์น กลับมา เอาเขาเขียนว่าห้ามกลับรถ ถึงแล้วนะครับ สอนนาคตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว นำหน้าไปก่อนก็แล้วกัน เป้าหมายน่าจะซ้ายมือนี่ครับมีรถจอด เยอะเลย โอ้สงสัยเป็นร้านอาหารครับครัวทุ่งครัวบ้านทุ่ง นี่นะครับ สวัสดีครับ โอ้เป็นร้านอาหารด้วยพี่เนี่ย
ครับ
กายดูอยู่
ครับอ๋อ
เอาจอดไหนครับพี่
เอาเอาเอามาจอดนี่กันเลยครับผม
เดี๋ยวผมถามนะซื้อนี่ซื้อออกมาแลนขึ้นมาอย่างครับ
เอามาจอดร้านที่ร้านอาหารครับ
โอ้
ครับ
สรุปว่าเอามาทำร้านอาหาร
ครับ
โอ้รถรถตู้คันนี้ก็จอดคันนึง
ครับ
โอ้ก็คือครัว ครัวบ้านทุ่งนะครับผม เส้นใบพัดขอนแก่นนะครับ ถ้า ถ้ามาจาก เชียงยืน พอมาถึง ใบพัดออกซ้ายไปทางโคราชนะครับออกไปประมาณสามกิโลก็กลับรถยูเทิร์นเข้ามา ก็ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวผมบอกเส้นทางครัวบ้านทุ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้พูดไม่ชัดเจน ตรง ถ้าเราออกมาจากเชียงยืนก่อนจะเข้าขอนแก่นนะครับมันจะมีใบพัดซ้ายว่าออกไปจังหวัดนครราชสีมาเราก็ออกไปพัดซ้ายเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ เลี้ยวซ้ายวิ่งมาประมาณ สามกิโลได้แล้วก็กลับรถเข้ามา กลับรถเข้ามาประมาณ กิโลกว่าๆก่อนจะขึ้นสะพานข้ามไปจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ ครัวบ้านทุ่ง ครับผม จะซื้อมาทำ ร้านนะครับซื้อมาทำร้าน เอาจอด จอดตรงไหนครับเฮีย
นี่ครับผม
จอดจอดตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวกำลังเอารถออกให้ครับผม
โอ โอเค <laughs> เห็นว่าติดตามทุกคลิป
ครับติดตามครับเป็น เอฟ ซี ครับ
โอเค
ชื่นชอบมากครับ
โอเคครับ อันนี้เป็นเจ้าของร้านครัวบ้านทุ่งนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับผม
ว่าแล้วเหรอ
เจ้าของร้านใจดี
รถออกแล้วครับ ไปคันนี้ออกไปคันนี้ออกเพราะนี่รถจอด
โอ้บรรยากาศดีครับลมสบายเย็นดี เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู
เดี๋ยวผม
ในร้านเลยครับ
เขาเขาที่ที่มองว่าให้เรา ให้เป็น ให้เป็นหม่องนั่งกินนั่งเล่นนะครับ
เอาคล้ายๆว่าเอามาทำร้านอาหารเอาไปทำรีสอร์ทเอามาทำ รถบ้านอย่างนี้ป่ะ
ครับผมครับผมประมาณนั้นครับผม
ขับไปเที่ยวก็ได้นะ
ครับผมครับผม
ขับไปเที่ยวก็ได้
คือเอกสารผมแจ้งจอดไปแล้ว
ครับผมครับผม
ขับได้เลยนะไม่ใช่
แอบอีกไหม แอบแอบแอบ โอ้บรรยากาศลมเย็นสบายครับผม อย่าให้ปีนท้องรู้เลยหัวหน้าเอ้ย ติดตามครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู บรรยากาศในร้านนะครับ โอ้ มีไอ้แมงมุมด้วยนะครับ กำลังนั่งยองๆอยู่บนหลังคารถตู้เลย น่าจะเอามาจอดที่หน้าร้านนะครับ อาจจะให้ลูกค้าขึ้นกินบนรถได้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านเลยนะครับ มีบริการอาหารเครื่องดื่มด้วยนะครับ โอ้เย็นสบายดีมากเลยครับ ลมเย็นด้วย บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับผม อ๋อ ถ้าเป็นลักษณะนี้น่าจะเปิดกลางคืนด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดประมาณกี่ทุ่มนะครับ ยังไม่เห็นป้ายเลย อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าคอนคอร์ดนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับลมเย็นสบายโอ้มี chopper ด้วยนะครับ อืม อันนี้จอดโชว์เลยครับเอาไว้จอดโชว์เลย แล้วก็ อันนี้เขาเรียกมอเตอร์ไซค์อะไรครับสกูตเตอร์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับมอเตอร์ไซค์ที่ เห็นวิ่งแถวกรุงเทพเยอะนะครับมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ คือบรรยากาศ ภายในร้านนะครับเนี่ย จะเย็นสบายเลย มีหนองน้ำด้วย น่ามานั่งรับประทานนะครับผม ก็ เชิญ เอฟ ซี ท่านใดมา ชิมอาหารที่ร้านนี้ได้นะครับผม อยู่เส้นบายพาสขอนแก่น อ๋อมีที่นั่งเล่นด้วยด้วยเนาะเออ
ที่ที่นั่น
โอ้ กินอาหารอิ่มแล้วก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้เลย
ใช่ใช่
อ่า
บรรยากาศดีครัวบ้านทุ่ง
เย็นวะ เย็นสบายนะ อ่า
อากาศดีนั่งนั่งบรรยากาศน่านั่ง
อืม ต้อง อ่ะใส่เอกสารคู่มือ เราต้องเอาเอกสารคู่มือไปให้ เฮียเจ้าของร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเนี่ย อ่า อันนี้ เป็นเจ้าของรถนะ
ครับผม
กล้องขยับมาใกล้ๆนะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น แจ้งมเจ็ดเก้าแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
ครับผม
ดูแผ่นป้ายทางขนส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็ตามนี้เอกสารชุดโอนก็ ใบโอน ใบมอบอำนาจแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แนบให้มาหมดแล้ว
ครับครับ
ใบโอน ใบมอบอำนาจ ผมทำมาให้สามชุดอันนี้เป็นใบขายเครื่องเก่าก็แนบไปเลยไม่เป็นอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็ชุดบัตรประชาชน เอาทะเบียนบ้าน สารชุดโอนครบนะครับ
ครับผม ครับอีกแสนสองนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ช่างก็ไม่ต้องนับอ่ะ
นับครับนับ
นับแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่พอก็ไปบอกสาวแบงค์นะครับเพราะผม
กดออกมา
ปรากฏว่าเออสาวแบงค์ให้มาผมยัดใส่กระเป๋าแล้วก็มาเลยครับ
โอเคเดี๋ยวปิดกล้องไว้
ก็คุยกันอยู่
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ งั้นผมก็เนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยครับทางท่านผมขอตัวกลับบ้านเลยนะ บ่ยากครับผม
ขอบคุณครับสุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ